สามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าช่องสิบเอ็ด ยังไม่ได้รับอานิสงส์เช่นนี้พวกเขาเหล่านั้นต้องมอบเงินให้กับรัฐบาลนะฮะในฐานะที่เป็นประเทศ มอบเงินให้กับประเทศนั่นแหละแต่ไทย พี บี เอส ประเทศต้องมอบเงินให้กับเขา หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทครับที่ผมไล่ยาวมาเนี่ยกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่ามันคือขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ และที่น่าสนใจต่อไปท่านผู้ชมครับ ยุคแรกๆนะฮะชี้หน้าเข้าไปเนี่ยเห็นตัวเลยครับว่าใครบ้างที่อยู่ฝ่ายไหนอย่างไร คุณเทพชัยหย่องครับน้องชายคุณสุทธิชัยหยุ่นชัดเจนนะฮะประกาศตัวตนหลังการปฏิวัติรัฐประหารว่ายืนเคียงข้างคนบางกลุ่มผมกล่าวหาเช่นนี้นะฮะซึ่งจะจริงหรือไม่ก็สุดแท้แล้วแต่ท่าน แต่ว่ากระบวนการการบริหารไทย พี บี เอส ในช่วงวิกฤตการณ์ทางด้านการเมืองมาอย่างที่เห็นครับ และสุดท้ายปลายทางครับท่านผู้ชมครับคุณเทพชัยหย่องออกจากที่นั่นไปแล้วนะแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานีโทรทัศน์แห่งนี้อันใช้ภาษีของผมและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทแบบไม่มีโฆษณานะฮะ มันเป็นการทำธุรกิจอะไรที่มีความสุขเช่นนี้ครับเปิดร้านกาแฟมีคนเอาเงินมาให้เปิดกาแฟเปิดร้านกาแฟปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทโดยไม่ได้สนครับว่ากาแฟจะขายได้หรือไม่ได้ผมก็ขายแบบนั่งหลับบ้างชงแบบมีอารมณ์บ้างไม่มีอารมณ์บ้างนี่คือวิธีคิดง่ายๆของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ครับท่านผู้ชมช่วยให้คะแนนก็แล้วกันครับว่าไทย พี บี เอส วันนี้เขาออกอากาศแล้วท่านรู้สึกเช่นใด อันนี้แหละคือปัญหาสาระสำคัญนะครับซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมครับว่าในกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยนะฮะ ล่าสุดครับ คุณสมเกียรติอ่อนวิมลครับได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับโดยบอกว่าเตรียมตัวเป็นผู้ดำเนินรายการที่นี่ไทย พี บี เอส ร่วมกับใครรู้ไหมฮะ คุณครับจะหย่องหรือหยุ่นนี้ก็ละไม้คล้ายกันนะฮะคือทางเขตเข้าไปจดผิดจริงๆก็คือนามสกุลเดียวกัน ร่วมกับคุณสุทธิชัยหยุ่นประธานกรรมการเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ โดยคุณสมเกียรติอ่อนวิมลเนี่ยหรือว่าอาจารย์สมเกียรติเนี่ยผมชื่นชมท่านนะฮะถ้าท่านรักษามาตรฐานความเป็นกลางได้ตั้งแต่ยุคสมัยแปซิฟิกเนี่ยนะหรือว่าทำช่องเก้าอสมทในสมัยอดีตเนี่ยเป็นการพัฒนาวงการข่าวอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวครับแต่ว่าหลังๆนี้ผมตอบไม่ได้ท่านผู้ชมคงจะคิดแบบผมหรือไม่สุดแท้แล้วแต่ความคิดที่จะอย่างถึงของท่านนะฮะแต่ประเด็นที่น่าสนใจครับ คุณ สมเกียรติอ่อนวิมลเขียนอย่างนี้ครับบอกว่าผมลาออกจากตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหารและผู้อำนวยการของสปริงนิวสปริงนิวคือสถานีโทรทัศน์ข่าวเคเบิลนะฮะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับและกลับมาใช้ชีวิตส่วนตัวกับการอ่านหนังสือและก็เขียนหนังสือเป็นหลัก จะขอพักชั่วคราวไม่รับเชิญไปบรรยายสาธารณะหรือสอนหนังสือประจำจนกว่าจะปีหน้า ในขณะเดียวกันตามคำเชิญของผู้อำนวยการสมชัยสุวรรณบันคนนี้เพิ่งเข้าไปอยู่ใหม่หลังเทพชัยหย่องนะฮะ เขาจะไปเริ่มงานในเดือนหน้านี้ครับคืออาจารย์สมเกียรติพูดอย่างนี้ครับจะเริ่มต้นนี้ผมจะมีงานร่วมออกรายการวิจารณ์ข่าวต่างประเทศเฉพาะคืนวันพุธ และส่วนของรายการที่นี่ไทย พี บี เอส ที่มีน้องเต๋าหรือว่าดรณัฐฐาโกมลวาทินเนี่ยนะทำข่าวยุคแรกๆกับผมมาพร้อมๆกันตั้งแต่ ไอ ที วี ยังไม่ออกอากาศเนี่ยนะทำรายการที่นี่ไทย พี บี เอส ความยาวหนึ่งชั่วโมงครับจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็จะมีสื่อมวลชนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่น มาสลับกันทำงานครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่น่าสังเกตครับว่าท่านจะมาทำงานเช่นนี้เป็นอย่างไรบ้าง นี่คือเรื่องของไทย พี บี เอส ครับผมเล่ายาวไปสักนิดหนึ่งแต่ว่าปูเท้าความให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจครับว่าโทรทัศน์ที่ท่านกดรีโมทไปเป๊ะเนี่ยนะฮะถ้าหารกันแล้วเนี่ยก็ตกเดือนละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทครับถ้าหารเป็นวันก็วันละประมาณยี่สิบกว่าล้านบาท ที่ท่านเสียค่าไฟดูเนี่ยนะฮะท่านช่วยประเมินด้วยนะครับนี่เป็นองค์กรที่แบบสุดยอดภาษาวัยรุ่นเขาบอกสวดยวดลวกเพี้ยเนี่ยนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ไม่ต้องอะไรมากมายครับจะทำรายการอะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมแทบจะไม่เห็นไปรายงานในสภานะฮะปีห้าสี่ครั้งแรกรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรครับรายงานแล้วก็เท่านั้นกันครับปีห้าห้ายังไม่เห็นห้าหกปีนี้ยังเงียบอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะติดตามต่อไปครับ ไปที่เรื่องของคุณกรณ์จาติกวณิชนะฮะแล้วก็เรื่องของ การโพสต์ในเว็บไซต์ต่างๆมากมายเนี่ยนะฮะล่าสุดครับคุณกรณ์เนี่ยนะครับก็ชวนเพื่อไทยปลองดองด้วยการยื่นถอดคุณกิติรัตน์ณระนอง คือผมว่ามันแปลกๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคือไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นอะไรครับถ้าเกิดพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ยื่นถอดถอนคนของพรรคเพื่อไทย ถ้าเขาชื่นชมท่านผู้ชมลองฟังใหม่นะฮะโอ้วันนี้นะครับผมในฐานะพรรคฝ่ายค้านครับเห็นว่าพรรคเพื่อไทยทำนโยบายออกมาได้ดีครับหลังจากที่เราคิดไม่ออกมานานครับ เราได้แต่ทำตู้น้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์ครับเราได้แต่ทำเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ครับเราได้แต่ทำสนามฟุตซอลซึ่งวันนี้ก็ยังไม่เสร็จเนี่ยนะฮะ แต่พอพรรคเพื่อไทยทำเราชื่นชมมากครับรถไฟความเร็วสูงนี่เราคิดครับแต่ว่าเราไม่เคยลงทุนทำครับถนนที่เราคิดจะขยายไปภาคใต้แต่เราก็ยังไม่ได้ทำครับโครงการ เอส เอ็ม แอล เราคิดแล้วมันไม่น่าจะดีครับแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็ทำดีครับท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเรื่องพวกนี้หรอกครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับคุณกรณ์ก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ครับทำมาแบบทะลึ่งตึงตังชวนพรรคเพื่อไทยปองดองด้วยการร่วมลงชื่อถอดถอนคุณกิติรัตน์ณระนอง ผมถามจริงๆครับพี่โย่งครับพี่เป็นอะไรมากไหมฮะน้ำขิงสักถ้วยไหมครับ แหมเอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ สัปดาห์หน้านี้นะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เนี่ยทั้งวันเนี่ยมีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตสิบสองดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับคุณแซมยุรดันพรมรมนตรีก็ลงพื้นที่อย่างเข่งขันแข่งขันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ลงไปพบพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการปราศัยย่อยไปแล้วที่บริเวณดอนเมืองนะครับและช่วงสัปดาห์หน้าครับนับถอยหลังอีกเพียงเจ็ดวันเท่านั้นครับจะเป็นการลงคะแนนเลือกตั้งซ่อมในเขตสิบสองดอนเมืองในวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับก็ฝากท่านผู้ชมครับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าหมายเลขเก้านะครับขณะเดียวกันคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับพยายามจะอ้อนคนดอนเมืองครับจริงๆแล้วผมก็แหม อยากจะเชิญชวนท่านไปปราศัยที่ดอนเมืองบ่อยๆเหมือนกันนะฮะคนดอนเมืองเขาคิดถึงท่านเหมือนกัน ขณะเดียวกันครับ เราต้องติดตามตอนต่อไปครับว่าการเลือกตั้งดอนเมืองเนี่ยนะซึ่งมันก็ยิ่งกว่าเพลงของตินานะครับพลิกล็อกถล่มทลายย้อนความกลับไปนะท่านผู้ชมครับเลือกสสการุณเนี่ยชนะขาดนะฮะ หมื่นคะแนนครับเลือกสก ที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่สุริยาโหสกุลซึ่งเป็นพี่ชายของคุณการุณเนี่ยนะฮะ ก็ได้นะครับเลือกคุณพิมชนาโหสกุลภรรยาก็ได้คือสกุลโหสกุลกวาดเรียบสกสขสสแต่พอการเลือกตั้งซ่อมสกหลังจากคุณสุริยาเสียชีวิตเนี่ยนะ ก็เกิดปฏิกิริยาแปลกๆนะครับอยู่ดีๆมีคะแนนจากไหนก็ไม่รู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจนกระทั่งเสียเก้าอี้สกให้กับกนกนุชแต่ว่าที่น่าสนใจครับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งที่ผ่านมาตีกลับอีกเช่นเดียวกันครับคนดอนเมืองเลือกผู้ว่าราชการที่สมัครโดยพรรคเพื่อไทยครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะชนะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคะแนนครับเลือกเบอร์เก้าพงศพัฒน์พงษ์เจริญเนี่ยนะเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์หน้าครับจะเป็นวันชี้ชะตาว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่าเป็นเรื่องน่าสนใจเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับมีคำบางคำนะฮะที่นายกอภิสิทธิ์อดีตนายกอภิสิทธิ์เนี่ยนะบอกว่ามาร์คลั่นไม่ปรองดองกับตัวเงินตัวทองโอ้โหเดี๋ยวนี้แกเอาทุกภาษาเหมือนกันนะจริงๆแล้วผมก็กังวลใจนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาประชุมสภาเนี่ย มั่นใจไปเปราะหนึ่งท่านผู้ชมครับ ที่มั่นใจเพราะอะไรรู้ไหมฮะผมมั่นใจว่าจะไม่มีการกระชากเก้าอี้จะไม่มีการปาแฟ้มแน่นอนครับเพราะว่าตัวกระชากเก้าอี้หรือตัวปาแฟ้มเนี่ยมันถูกมัดมือมัดปากมัดเท้าออกจากใต้เพดานใต้เพดานสภาออกไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลใจครับอ่ะ เรื่องของปรองดองท่านผู้ชมครับยังเป็นความน่าสนใจนะหลายท่านยังวิพากษ์วิจารณ์วันนี้ผมก็เชิญมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณสมคิดเชื้อคงเดี๋ยวจะมานั่งพูดคุยกับผมในช่วงหน้านะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยการปรองดองในพระราชบัญญัติ ที่แก้ไขแล้วก็ยื่นเข้าไปในสภาเนี่ยฉบับวรชัยเหมะที่มีคุณสมคิดเชื้อคงร่วมอยู่ด้วยเนี่ยนะมีแนวคิดอย่างไรและฉบับของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยมันมีความแตกและต่างกันอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณสมคิดเชื้อคงแป๊บเดียวครับ ท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาคุยกันต่อกับรายการดับเครื่องชนนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่จะเปิดสภาอีกครั้งหนึ่งในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ครับการเปิดประชุมสมัยสามัญเนี่ยนะจะมีประมาณสองครั้งก็คือสมัยนิติบัญญัติแล้วก็สมัยสามัญทั่วไปครับแต่ระหว่างที่ปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับรัฐบาลสามารถตราพระราชกฤษฎีกาในการประชุมสมัยวิสามัญครับเพื่อพิจารณาเรื่องสำคัญสำคัญและก็เป็นเรื่องเร่งด่วนได้เช่นเรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายห้าเจ็ดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแต่ว่ามีคนถามต่อครับว่าการเมืองนับจากนี้เนี่ยนะบรรดาโหราศาสตร์ทั้งหลายแหล่ก็พยากรณ์ครับว่าเดือนกันยายนเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นเดือนร้อนอย่างยิ่งนะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระฤหัสกลับหลังอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะก็มีคำถามครับว่าเปิดสภาสิงหาคมมานี้เนี่ยพระราชบัญญัติปรองดองก็ดีพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมก็ดีแล้วก็อีกหลากหลายโดยเฉพาะเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะจะเป็นสาระสำคัญหรือไม่ และก็เกิดประเด็นทางสังคมขึ้นมาครับหนึ่งก็คือว่ามีการเสนอร่างพระราชบัญญัติที่เราเรียกกันว่าฉบับวรชัยเหมะแล้วก็คุณสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีเขตสิบเนี่ยนะแล้วก็ฉบับของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง อยากจะถามคนที่ยื่นเข้าไปครับว่าเขาคิดอย่างไรและสองฉบับนี้ปลายทางคืออะไรผมอยู่กับคุณสมคิดเชื้อคงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขตสิบนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในหัวหมู่ทะลวงฟันในฉบับวรชัยเหมะสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเดียรุครับ
ตกลงยังไงฮะเจอฉบับของ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเข้าไป
ก็ก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าเป็นสิทธิ
อ่า ครับ
ของผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นเรื่องเอ่อของกลุ่มที่เขาจะดำเนินการเป็นความตั้งใจดีที่อยากจะทำเรื่อง ยกโทษให้ทุกคน
ครับ
ซึ่งมาคนละทาง
อืม
แต่ลักษณะที่ที่มีปัญหาก็คือว่า ปัญหาของพรบปลองดองเนี่ยมาช้าไปหน่อย
อืม
สาเหตุจากว่าพรบนิรโทษกรรมนี่นะครับ
เข้าไปก่อน
เดินมาหลายเดือนแล้วเราก็ทำความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิก
ฮะ
ผู้แทนราษฎร รวมทั้งกลุ่มเสื้อเหลือง
อืม
กลุ่มฝ่ายค้าน
ฮะสลิม
บางกลุ่มทุกทุกคนผม
อ่า ฮะ
ถ้าเชิญผมไปคุยส่วนตัว
ครับ
บางท่านก็โทรศัพท์มาผมก็ไปคุยด้วย
อืม
เพื่อที่จะบอกว่าเราตั้งใจทำให้พี่น้องจริงๆทีนี้ความคิดนานๆเข้ามันตกผลึกเริ่มต้นเราก็ทำเดี่ยวๆกันนะครับ
อืม อืม
ผมหมอเชิดชัยคุณวรชัย
อืม
ก็ต่างคนต่างเดินสายประสานงาน เอาไปเอามาสื่อมวลชนก็มองภาพรวมแล้วก็สนับสนุนมากขึ้น
ครับ
ต่อมาก็เป็นมติพรรคโดยบังเอิญ แล้วก็กลายเป็นมติพรรคร่วมแล้วก็เลื่อนวาระขึ้นมาอยู่ในวาระแรก ของการจะเปิดวิสามัญการจะเปิดสมัยสามัญทั่วไปเดือนสิงหาเพราะนั้นเราถึงอย่างไรก็อยู่วาระแรกพอมีพรบปลองดองขึ้นมาเนี่ย
สิงหาคม
ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่ว่าในลักษณะการทำงานสภาใครมาก่อนไปก่อน
อ่ะอันนั้นคือลำดับขั้นตอนซึ่งท่านผู้ชมอาจจะคิดแบบผมก็ไม่เป็นไรหรอกจะขั้นตอนกระบวนการแต่เมื่อกี้ผมถามท่านหน่อยก่อนว่าคำว่าบังเอิญของท่านใน ที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเนี่ยหมายความว่า ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีคนเห็นสอดคล้องแต่มาสอดคล้องอย่างนั้นหรือฮะ
ครั้งแรกไม่ได้ตั้งใจเพราะเสนอไปใหม่ๆเนี่ยทางพรรคก็ยังเฉยอยู่
ถูกคัดค้าน
ก็ไม่ถึงกับคัดค้านแต่เขากลัว
คือพรรคไม่ได้พรรคหมายถึงว่าบุคคลหลายท่านอาจจะมีความเห็นต่าง
บุคคลบางรายท่านอาจจะมีความเห็นว่าเอ๊ะ
ครับ
ทำไมรีบทำทำไมกลัวมีปัญหากลัวเรียกแขก
อืม
เราก็ต้องค่อยๆอธิบาย พออธิบายไปเนี่ย
ครับ
ภาพกว้างๆเขาเห็นด้วยพรรคก็เลยเอามาเป็นมติ
อืม อืม
เพราะนั้นของพรบปลองดองท่านมาทำทีหลังเนี่ย
ครับ
ท่านก็ยังอธิบายในวงกว้างยังไม่ได้พอเปิดหน้าออกมาหลังๆมาก็ก็กลายเป็นว่าเรียกแขก
อืม อืม
ซึ่งแต่ละกลุ่มอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ส่วนมากเขาไม่เห็นด้วยทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านเฉลิม
ครับ
เป็นหน้าที่ของท่านเลยสองเดือนเนี่ย สองเดือนเนี่ยมิถุนากรกฎาท่านต้องถ้าจะเอาพรบนี้ เอ่อเข้าไปพิจารณาในสภานะครับ ท่านกับคณะท่านต้อง
ทำความเข้าใจ
ออก ทำความเข้าใจให้มากซึ่งจุดดีของพรบปลองดองท่านเฉลิมนะครับผมว่าจุดดีที่สุดนะครับในระบบประชาธิปไตยคือเปิดเผย เปิดเผยแล้วก็นำเสนอ
คือไม่ต้องไปหมกเม็ด
เพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องหมกเม็ด
เออพูดไปเลยจะทำอะไรยังไง
ท่านเฉลิมท่านเป็นคนจริง
ฮะ
เอาจะทำอย่างนี้แหละจะเอาท่านทักษิณกลับจะยกโทษให้คุณสนธิลิ้มทองกุลจะยกโทษให้คุณสุเทพคุณ
เออ เออพี่น้องเสื้อแดงที่ถูกคดีก็ได้ออกมาด้วยใครก็ได้รับการชดเชยแก้ไขปัญหาด้วยคือพูดง่ายๆคือลืมเหตุการณ์ฝันร้ายเมื่อคืนเสียถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดฉบับของคุณสมคิดกับคุณวรชัยเนี่ยอาจจะฝันร้ายเมื่อคืนตื่นขึ้นมายังหงุดหงิดหงุดหงิดอยากจะไปฆ่าคนไอ้ที่มันอยู่ในฝันอยู่
อภิสิทธิ์ ได้ออกมาหมด ใช่ ยังหงุดหงิดอยู่
ถูกไหมฮะอันนี้ลักษณะแนวคิดอย่างนี้
<laughs> คงคงแถวๆนั้นลักษณะคล้ายๆนั้น
ครับอืม
คล้ายๆนั้นทีนี้ท่านเฉลิมเองมีความรู้สึกว่า ยกเลิกทั้งหมด
ครับ
ภาษาสื่อมวลชนเขาตั้งให้ว่าเหมาเข่ง เพราะนั้นคำว่าเหมาเข่งเกิดขึ้นเนี่ยมัน